สวัสดีครับ คุณผู้ชม headlightmag คลิปทุกท่านครับ จิมมี่ธนเทพธเนศและสายแล้วก็วันนี้อยู่กันที่โรงแรมราฟเฟิลที่นครจาการ์ตานะครับ อินโดนีเซีย วันนี้ต้องขอบคุณช่างภาพกิตติมศักดิ์นะฮะคุณเบิร์ตแมสออโต้คาร์นะฮะอุตส่าห์มาถ่ายให้เรา เอาอย่างนี้สรุปสั้นๆของ SUZUKI FRONX ที่เพิ่งเปิดตัวในอินโดนีเซียวันนี้นะครับ 28 พฤศจิกายน 2025 โดยสรุปสั้นๆก็คือว่า ตัวนี้เนี่ย มันคือ B crossover SUV แล้วก็ถ้าพูดกันตามตรงก็คือมันจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพวกนิสสันคิก Toyota Yaris Cross Mitsubishi X-Force Honda HRV อะไรเทือกนี้ประมาณนี้นะ แต่คือในสัมผัสแรกที่เราเข้ามานั่งนะครับ ต้องบอกก่อนว่า เบาะนั่งคู่หน้านั่งสบายสบายกว่าที่คิดเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ feeling คล้ายๆกับเบาะนั่งของ Swift แหละ แต่มันจะมีฟองน้ำที่นุ่มและนิ่มแบบพอกัน แต่มันจะหนาขึ้นมานิดนึงและนั่งสบายกว่ากันเยอะเบาะพนักศีรษะไม่ดันกระบาลตำแหน่งนั่งขับต่างๆ นั้นมีความเป็น Swift มีความคุ้นเคย แล้วก็จะบอกว่าเรื่องตลกเขาคือรถคันนี้ประกอบอินโดนีเซีย คุณภาพการประกอบเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีบางอย่างที่อาจจะไม่ได้เนี้ยบสักเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยมันก็เนี้ยบกว่ารถเวอร์ชันญี่ปุ่นที่ประกอบจากอินเดียละวะเอออันนี้แม่งงงงงชิบหายเลย เบาะนั่งด้านหลังบอกก่อนว่าเวลาก้าวเข้าออกเนี่ยยังไงก็ตามก้มหัวให้เยอะเพราะยังไงหัวคุณชนกับไอ้ขอบไอ้ หลังคาแน่นอนนะครับ แต่เมื่อเข้าไปนั่งแล้วเนี่ยมุมเอนของเบาะหลังเนี่ยพอดีนั่งสบาย เบาะรองนั่งนิ่มนั่งสบายเหมือนกันแต่มันจะหนานุ่มกว่าเบาะหน้านิดนึง พนักศีรษะด้านหลังยังไงก็ต้องยกขึ้นใช้งานเพราะไม่งั้นขอบด้านล่างมันจะตำไอ้ต้นคอนิดนึงนะครับ มันยกได้แค่หนึ่งจังหวะ ในขณะเดียวกันถ้าคุณเป็นคนตัวสูงไม่เกิน 170เซนติเมตรหัวคุณจะเฉี่ยวกับเพดานแบบพอดีพอดีคุณนั่งได้ แต่ถ้าคุณสูงเกิน 170เซนติเมตรเมื่อไหร่ หัวชนเพดานแน่นอน อันนี้ต้องทำใจ เพราะดีไซน์ของรถเขาตั้งใจให้เป็น stylish coupe SUV ต้องเข้าใจในจุดนี้ก่อนนะ ในขณะเดียวกันการเข้าเข้าออกจากรถนั้นทำได้ค่อนข้างสะดวกดีนะครับ อุปกรณ์ Suzuki Connect Suzuki ADAS ต่างๆ มากันครบ และที่สำคัญคือมี Head Up Display มาให้ และเวอร์ชันไทยก็จะมีฟังก์ชันนี้ในตัวท็อปมาให้ด้วย เวอร์ชันไทยค่อนข้างจะยืนยันในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ว่าจะมีขุมพลังมาให้เลือกครบทั้ง 2 แบบแบบเดียวกับอินโดนีเซียเลยก็คือเบนซิน 1.5 ลิตรธรรมดานะครับ K15B แล้วก็ตัวไฮบริด K15C นะครับ น่าจะมากัน 2 ขุมพลังแต่ว่ามีระบบเกียร์อัตโนมัติให้เลือกเพียงแบบเดียว เวอร์ชันไทยเตรียมตัวเจอกันได้ในไตรมาส 3 นี้ และบอกได้เลยว่ามี 3 รุ่นย่อย ราคา ไม่บอก เก็บไว้ให้เล่นให้สนุกดีกว่า ใครจะเดาว่า 600,000 กว่าก็ตามสบาย มันสนุกกว่านั้น